นักท่องเที่ยวแห่พักกางเต็นท์ที่หมวดบำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียวคาดยาวถึงปีใหม่ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ที่หมวดบำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียว บ้านสันกำแพง ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีพื้นที่ทำการติดกับอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพง ช่วงเย็นมีประชาชนและนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งสายสุขภาพ เดินทางมาพักผ่อนและกางเต็นท์นอนกับครอบครัวเป็นหมู่คณะก็มีทำให้พื้นที่เกือบ2 ไร่ มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา โดยสถานที่แห่งนี้สามารถรับนักท่องเที่ยวสำหรับกางเต็นท์ได้ถึง 150 เต็นท์ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้บริการห้องสุขา ห้องอาบน้ำจำนวน 15 ห้อง แยกชายหญิง บริการฟรี สถานที่จอดรถสะดวกสบาย ส่วนทางด้านนายไพวรรณ์ เขียวอ่อน ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนครราชสีมากล่าวว่า หมวดทางหลวงชนบทวังน้ำเขียว ร่วมกับผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสา กู้ภัย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อต้อนรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมากางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาว และชมความสวยงาม บริเวณริมอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพง คาดว่าตั้งแต่วันนี้ถึงเทศกาลปีใหม่ จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งเข้าท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้จำนวนมาก ก็ขอเชิญชวนที่หมวดบำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียว
รองรับเทศกาล ปีใหม่นะครับ ทุกปีก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนนะครับสัมผัสบรรยากาศทางธรรมชาติสัมผัสอากาศหนาวก็จะมา ส่วนหนึ่งก็จะมากางเต็นท์ในพื้นที่หมวดวังน้ำเขียวของเรานะครับเราก็ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของ พื้นที่สถานที่ไม่ว่าห้องน้ำชายหญิงครับเราได้เตรียมความพร้อมไว้อย่างละ15ห้องส่วนด้านความปลอดภัยเราก็มีกล้อง CCTV และประสานกับทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยเฝ้าระวังเป็นระยะนะครับส่วนพื้นที่ของเราที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ที่หมวดบำรุงวังน้ำเขียวเรามีสถานที่ กางเต็นท์ฟรีนะครับ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้150เต็นท์นะครับพื้นที่มีอยู่ประมาณไร่กว่านะครับในพื้นที่ที่จะกางเต็นท์ ส่วน การเดินทางนะครับท่านสามารถเดินทางมาได้2ช่องทางถ้าจาก ทางมิตรภาพปากช่องนะครับท่านข้อส่วนอีกช่องทางหนึ่งจากเส้น304นะครับ เดินทางเข้ามาจากอบต.วังน้ำเขียวแล้วเข้ามาถึงบริเวณที่ตั้งของหมวดครับเทศกาลปีใหม่นี้ก็ขอฝากนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางให้ปลอดภัยนะครับนี่ก็ฝากนะครับในเรื่องของ การ รักษามารยาทนะครับการอยู่ด้วยกันนะครับกางเต็นท์หรือพื้นที่ข้างเคียงนะครับก็อย่าส่งเสียงดัง
สมชายยำเกรง ทีมข่าว News24 รายงาน